อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรราภะราภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรราภะราภาพระวันตุเมอิติอิติ กุมารไข่เจดีจะมหาเถรโรราภะราภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถรโรราภะราภาพระวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดี จมะมหาเถโรรา